เอาละครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็มาม่าของเราก็ได้ เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตเอากล้องไปให้พี่ๆดูนะครับ ทั้งสองกล้องเลยนะครับ นี่นะพี่ๆใช่ครับผม
มันเริ่มได้แล้วน้องหลง
นี่นะพี่ๆนะ มาม่าของเรานะครับ
มาม่านี้ที่เราเคยกิน
ใช่ครับทุกคน
ครั้งแรกกับน้องพิม
มันก็เริ่มได้แล้วนะครับผม โอ้ไฟลุกเลย เดี๋ยวเราเนี่ยครับสวัสดีพี่พี่
ก็
เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ได้มากับพี่พรมนะครับผม
ใช่
ก็พี่พรมเนี่ยจะเป็นการมาถ่ายคลิปครั้งแรกของพี่พรมนะครับ ก็คือว่าพี่พิมพ์เนี่ยไม่ได้อยู่บ้านนะ
ไม่ได้อยู่บ้าน
คือพี่พิมพ์เนี่ยไปทำธุระประมาณน่าจะห้าหกวันนะครับ
ใช่ให้ข้ามาลองถ่ายดูว่าจะได้ไหม
ใช่ ก็พี่พรมเนี่ยก็ลองมาถ่ายดูให้พี่พิมพ์นะให้พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยได้ดูกันนะระหว่างรอพี่พิมพ์กลับมานะครับผมก็วันนี้เนี่ยพวกผมสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับผมก็
มา
ก็มาตรง
ที่เคยมาครั้งแรกที่เจอน้องพิมพ์
ใช่ครับผมพี่พี่ ที่พี่พรมได้บอกว่ามาเจอครั้งแรกกับพี่พิมพ์เนี่ยที่พี่พรมมาหาผักแล้วก็เจอพี่พิมพ์เนี่ยมาถ่ายคลิปนะครับผม
ใช่
ก็ได้รู้จักกันตั้งแต่นั้นเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้พาพี่พรมเนี่ยลองมาถ่ายดูก่อนนะครับก็ลองมากินมาม่า เหมือนเดิมแล้วที่เราเคยมากับพี่พิมพ์นะที่เรา
ตอนนั้นมันเหมือน ระเบิด
ใช่แก๊สแก๊สมันระเบิดนะแต่เราจะ
แก๊สระเบิด ครั้งนี้เราใช้
ครั้งนี้เราไม่ได้เอาแก๊สมานะพี่ๆเราจะใช้มือเนี่ย
มือ
ใช่
ก่อเอา
ก็เอาใช่
ที่ บ้านข้าก็ใช้มือก่อแหละ
ใช่เอางี้พี่ๆเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ก็เอาแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพวกผมเนี่ย จะทำการก่อไฟกันก่อนนะ
ก่อไฟที่บ้านข้าก็ใช้เก็บฟืนแบบนั้นแหละก่อไฟ
ขออนุญาตตั้งกล้อง ที่นี่นะ แสงมัน ส่งนะพี่ๆมันเลยมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาฟืนให้พี่พรมกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นฟืน
ข้าก่อไฟให้ ที่ เอฟ ซี ดูบ้านข้าก็ก่อแบบนี้ วันนี้ข้าก็ ช่วยน้องพิมอีกแรงหนึ่งน้องพิมเขาไม่ว่าง
ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาก่อกับมือเลยนะครับพี่ๆ
ใช่
เพราะเราไม่อยากเอาแก๊สมาแล้วมัน
มันอันตรายเดี๋ยวเป็นไรไป
อันตราย ใช่ เดี๋ยวผมก่อให้
เย็นต้องไข่นะ
ใช่
ลูก
เราใส่ฟืนเล็กๆเข้าไปก่อน ก็เราก็เอาละครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็มาม่าของเราก็ได้ เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตเอากล้องไปให้พี่ๆดูนะครับ ทั้งสองกล้องเลยนะครับ นี่นะพี่ๆใช่ครับผม
มันเริ่มได้แล้วน้องหลง
นี่นะพี่ๆนะ มาม่าของเรานะครับ
มาม่านี้ที่เราเคยกิน
ใช่ครับทุกคน
ครั้งแรกกับน้อง
มันก็เริ่มได้แล้วนะครับผม โอ้ไฟลุกเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอให้สุกอีกหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักแล้วก็ไปทานกันเลยนะครับ ก็นี้นะพี่ๆนะ เราเนี่ยจะรออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะมันเนี่ยเริ่ม จะสุกแล้ว
จะสุกแล้วน้องหลงรออีกแป๊บนึงนะพี่ เอฟ ซี มันต้องใช้เวลานะใช้
ใช่
มันต้องใช้มือก่อนไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อน ตอนนั้นที่เรามา น้องหลงต้องใช้อะไรนะน้องหลง
เตาแก๊สครับ
เตาแก๊สเหรอ มันอันตรายกว่ามือนะใช่ไหมน้องหลง
ใช่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บขยะกันเลย
น้องหลงน่าจะกินได้แล้วนะ
อ่าเดี๋ยวรอให้มันนิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ได้
โอ้ยขาตั้งกล้องเดี๋ยวนะ มันเอียงๆนะพี่พี่ อ่า เดี๋ยวเราตักกันเลยก็ได้ครับพี่ผม เราตักกันเลยครับ พี่ผมยกยกลงมาก่อนก็ได้
น่าจะอร่อยนะน้องหลง ดูที่พี่ เอฟ ซี ดูนะ นี่พี่ เอฟ ซี
เด็ดยัง
น่าจะอร่อยนะ
ใช่ครับนี่นะครับ อืม
อืม
ไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทานกันเลยนะครับพี่พี่ เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาจาน
ครั้งแรกที่ข้ามาต้มมาม่ากับน้องหลง มาลองฝีมือเอ้ยมาลอง
ถ่ายคลิปให้พี่พี่
ถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ดู ให้น้องหลงตักเลย
อ่าพี่ผมเอาก่อนเลยครับ ผมเอาไม่ค่อยเยอะนะ
อืม อันนี้มันคืออะไรเส้นเหรอที่
ใช่เส้นมาม่า
แป๊บนึงนะพี่ซี ครับผม
เช็คเช็คให้ผมนะ
ไม่กล้าเทให้ ร้อนนะร้อน
ขอบคุณครับผม เดี๋ยวพี่ผมกินอยู่นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปดูกล้อง
ได้ได้
ก็คือตอนนี้เนี่ยมาม่าของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ ก็เราก็จะขออนุญาตทานกันก่อนนะครับพี่ๆนะ
พี่หนุ่มอร่อยนะ
ครับผม แต่มันแต่มันร้อนไปนิดหนึ่งครับ
ใช่มันร้อนไปนิดนึง วันนี้ข้ามาถ่ายที่ข้าเคยถ่ายกับน้องพิมพ์ ข้าคิดถึงที่ข้าเคยมา
อืม
ข้าไม่ได้มานานแล้วที่นี่ ข้าก็อยากมาอีกครั้ง
ก็คืออร่อยนะครับพี่พี่แต่มันร้อนมากแล้ว
ใช่ ร้อนมากเลยนะน้องหลง
ใช่ครับ
และอร่อย
อร่อยครับแต่มันร้อนมาก ก็คือรสชาติดีเลยนะครับพี่พี่แต่มันร้อนมาก เดี๋ยวถ้าเราทานเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วก็
ใช่
ทำดับไฟแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันเลยครับ
ที่นี่แหละที่ข้า ที่ข้าแอบชอบน้องพิมพ์
อืม
ข้าไม่กล้าพูด
อืมครับ ก็คือพี่ผมนั้นตอนนั้นพี่ผมก็มาหาผักใช่ไหมครับ
ใช่และเจอน้องพิมพ์
พี่พิมพ์ก็ได้ถ่ายคลิปพอดี
ใช่
ก็เลยมาเจอกันนะ
วันนั้น ข้าไม่เจอน้องพิมพ์ ข้าก็ไม่ได้ เป็น แฟนกับเขาหรอก
อ๋อครับผม เดี๋ยวเอาเอางี้นะพี่เป้เดี๋ยวเราให้พี่ผมเนี่ยทานกันก่อนนะเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเจอกัน เดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนกินเสร็จเลยนะครับผมเรา
กินกันหมดแล้วใช่
เรากินเสร็จแล้วนะครับพี่เป้เดี๋ยวเรา
เราต้องเก็บของ
ใช่ครับเราเนี่ยคือ
น้องหลงหยิบน้ำให้ข้าหน่อย
อ๋อ
ข้าต้อง ดับไฟนะเดี๋ยว
อ๋อใช่ครับ
ไฟมัน
คือในป่าเนี้เราทำอะไรเราต้องดับไฟ
ใช่มันอันตราย
เพราะมันอันตรายมาก
และมันมีพวกสัตว์ป่าด้วยนะน้องหลง
ใช่
ใช่
คือมันอาจจะเดินมาเหยียบก็ได้พี่มัน
ใช่
มันจะอาจได้รับบาดเจ็บนะพี่ ก็คือก่อนที่เรากลับเนี่ยเราจะเช็คอะไรให้ครบก่อนทุกอย่างเลยนะครับผม คือไฟนี้ก็ได้ดับสนิทแล้วนะพี่พี่
ไฟ ดับแล้ว
พี่ผมมีอะไรอยากพูดกับกล้องไหมครับ
ข้าก็ ตื่นเต้นมากเลยและ
ใช่ครับได้มาถ่ายคลิป
ข้าก็ใช่ข้า
ครั้งแรกให้พี่พิมพ์ใช่ไหมครับ
ใช่และข้าก็พูดยังไม่ค่อยเก่ง
ใช่ครับก็รอพี่พรมเนี่ยพูดเก่งกว่านี้
ใช่
สักหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวพี่พรมเนี่ยจะมาถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ดูกัน
ดูทุกวันใช่
ทุกวันเลยนะครับผม ก็คือ
ข้าก็ช่วยน้องพิมพ์อีกแรงหนึ่ง
ใช่จะได้ช่วยพี่พิมพ์อีกแรงหนึ่งนะครับ
ใช่เวลาเขาไม่สบาย ข้าก็ออกมาถ่ายให้น้องพิมพ์ได้
ใช่ครับ
และใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และ
กดติดตาม
ติดตามน้องพิมพ์และข้าด้วย
ใช่ครับผมก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ขาดไม่ได้ก็คืออย่ากดข้ามโฆษณา
ใช่อย่ากดข้ามโฆษณาของน้องพิมพ์นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรากลับกันเลยนะครับผม
ใช่
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะครับ